สวัสดีครับ ผมแบ็กกี้คลองศรีนะครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยกับรายการฟุตบอลตลอนทัวร์ครับ แต่วันนี้ผมอยู่กับนักมวยครับ เป็นแชมป์โลกนะครับ รุ่น ดับเบิลยู บี ซี สองรุ่นเลยนะครับ พบกับพี่โอสิริมงคลนะครับผม สวัสดีครับ ท่านต่อไปครับ พี่สายพานเพชรครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรครับวันนี้
วันนี้เรามาเตะบอลการกุศลครับ เพื่อ
เป็นนักมวยเนี่ยฮะ
อ่านักมวยก็ช่วยสังคมได้นะครับครับผม
โอ้โห
การกุศลชอบครับ
โอ้ล้อเล่น
ไม่ได้นะผมคนจริงครับ
โอ้โหเอาต่อเลยครับ
ก็ยังไงก็พวกเรานะครับ การกุศลนี่ขอให้บอกครับ และจุดประสงค์ของเราเดี๋ยวฟังจากนี่ครับผู้จัดเขาเรียกว่าหัวหน้าหัวหน้าทีมของพวกนักแสดงและนักมวยที่นำมาพี่สายพานเพชรนะครับ
ครับ วันนี้วันนี้ผมนำทีมพลังคนกีฬานักมวยดารา เอฟ ซี นะครับมาเตะการกุศลร่วมกับทีมมิตรภาพนะครับวันนี้เราจะลงสนามกันตอนหกโมงเย็น
พลังคนกีฬานี่ใครนำทีมครับ
นำทีมโดยท่านดรวิรุณเกิดชูกุลนะครับท่านเป็นรองมูลนิธิร่มเกล้าในพระบรมพระสมเด็จพระโอรสาธิราชนะครับในรัชกาลที่สิบปัจจุบันนะครับท่านจะนำทีมมาเตะรายการกุศลนะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
แต่ว่าวันนี้เราบอกจุดประสงค์ก่อนนะครับวันนี้เราทำการกุศลเพื่อหารายได้มอบให้วัดซอกทรายนะครับและก็โรงเรียนบ้านคลองกรวดอำเภอบ้านไผ่นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้มาอิ่มบุญกันแน่นอน
ครับผมอ่าก็พี่โอมีอะไรจะฝากแฟนๆรายการไหมครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมเพื่อการกุศลและหลาย ๆ อย่างนะครับที่
แบ็กกี้คลองสี่ครับ
แม็กกี้คลองสี่นะครับแถวบ้านผมคลองสี่แต่ผมแถวแต่ว่าผมอยู่ธัญญานะครับ คลองสี่แถวไหนผมไม่รู้ครับยังไงฝากติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผม
ครับ
เล่นฟุตบอลกับสัตว์ด้วยกันมาตลอดครับ
ครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
ครับ
พี่ๆเราเป็นนักมวยนะครับ แต่มาเตะฟุตบอลเพื่อสังคมนะฮะวันนี้เรามาร่วมบุญกันอิ่มบุญกันวันนี้นะครับ ที่วัดอ่าซอกอะไรนะวัด
วัดซอกทรายครับวัดซอกทราย
วัดซอกทราย นะครับผม
เราจะมอบให้สองส่วนนะครับส่วนแรกคือวัดซอกทรายส่วนที่สองคือโรงเรียนบ้านคลองกวดนะครับอยู่ในอำเภอบ้านไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสถานท่องเที่ยวก็เยอะแยะมากมายเราจะไปมอบกันให้ถึงถึงที่เลยนะครับนำโดยคุณไก่นะครับคุณไก่แก๊สนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของมิตรภาพและร่วมกันจัดงานในครั้งนี้นะครับ
ครับมิตรภาพสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่ง
มิตรภาพ ครับผมส่วนทีมผมนี่ได้รับเชิญมาจากหลังโจคูนะครับรู้จักหรือเปล่าครับหลังโจคูนะครับ
ลังโซ อ๋อเป็น
คนนี้ไม่ธรรมดา
บริษัทกราฟิกนะฮะอย่างสวยงามที่ทำให้พวกเรานะอันนี้เขาก็ทำนะฮะเนี่ยกราฟิก
ฝีมือครับฝีมือครับผมยังไม่จ่ายค่าป้ายเลยครับยังยังติดค่าป้ายอยู่เลย
<laughs> อ่ะ อ๋ออันนั้นก็เคลียร์ทีหลังนะครับตอนนี้เรามาเอาบุญก่อนดีกว่า
อ่า
นะก็ฝากน้องๆและเยาวชนนะครับนี่ครับเอาเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะนี่ครับถึงประสบความสำเร็จในด้านการกีฬาด้านการต่อยมวยนะครับทั้งสองท่านเลยนะพอประสบความสำเร็จปุ๊บก็ยังมาทำประโยชน์ให้กับสังคมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะฮะดีกว่าเอาเวลาไปหมกมุ่นอย่างอื่นนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่โอสิริมงคลสิงห์มณีเฮ้ย <laughs>
พี่
โอ้โห
พี่สายพานเพชรสิงห์มนัสศักดิ์เอ้ย
ที่ที่สำคัญนะครับอ่ามีงานการกุศลที่ใดติดต่อได้นะครับพร้อมไปช่วยทุกที่ครับผม
อะ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนะพี่โอไปด้วยใจ
ไม่มีการปฏิเสธครับ
นะฮะ
ใจล้วนๆ
ครับผมก็ขอบคุณพี่สายพานเพชรด้วยนะครับสุดท้ายนี้ครับขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะชุดกีฬามาทาดอร์นะฮะเนี่ยใส่เท่ๆแบบนี้นะครับ
สวยมากครับ
อ่าแล้วก็
ผมยังไม่ได้เลย
อ่าเดี๋ยวจัดให้ครับ
ที่หลัง
<laughs> แล้วก็กระติกน้ำอิกลูฮะกระติกน้ำมหัศจรรย์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับของบริษัทเกตโปรดักต์นะครับวันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุดผมจะได้แล้ว